สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลุงป้าพาปั่นพากินพาเที่ยวค่ะ ตอนนี้ป้าอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะคะ
แต่เหมือนมันไม่ได้เตรียมมาตั้งแต่ต้นทางมันจะมา
เดี๋ยวเราไปดูไร่ชากันนะคะ ไร่ชาฉุยฟงประมาณกี่พันไร่นะลูก เท่าไหร่กี่
600 ไร่
600 ไร่ใช่ไหม
นี่นะที่เขาพุ่งขึ้นมาสูง พุ่งขึ้น
เรา ไปถ่ายตรงนั้นปะ
ตรงไหน
เราตรงไหนนี้เราอยู่ไหนนี้
ไม่ตรงนั้นอยู่ตรงโน้นใกล้ใหญ่ๆฉุยฟง นี่ไงทางเดินลงลูกมันจะไปลอกไหนก็ได้เขาให้อนุญาตให้เข้าแล้ว
ไหน คืออะไร
ไปเดินไปดูกรรมวิธีมั้ง เขาก็ดีอยู่นะต้องให้เราเข้ามาดูนะ สุดยอดเลยนะ
หรือเปล่า ห้องน้ำไหม
อาจจะมีส่วน ขายผลิตภัณฑ์ด้วยไง
ช่วงวันหยุดนะคะคนก็จะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
เอาเช้าเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาละเดี๋ยวนอนไม่หลับขอบคุณมาก
พ่อ เราจะถ่ายป้ายกันนะ
นี่ไง ไป มาถึงแล้ว โน่นตรงนั้นดีกว่า
โอ้นุ่นไล่ชา ไปดู
ใกล้ๆนี้เลย
นักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ ไปเข้าไปข้างในใช่ไหม ไปถ่ายตรงนี้กัน โอ้ เยอะมากเลยนะคะ
ทำไมแดดยังไม่ลงอีกอ่ะ
อ๋อข้างนั้นจะมีที่เดินลงข้างล่าง
ตรงนู้นป้าที่เขาเดินไป
ไป
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อของฝาก
ตามไป เดินลงได้ไหมตรงนี้ เดินได้ไหม เดินไหม
นั่นแหละ
เอออ่ะทางลัดหรือเปล่านี่
โอ้
โอ้
คน
ที่นั่งกิน
โอ้ ข้างบนก็จะเป็นสวนนะร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารนะคะ
ขายได้แล้วเนี่ย
เราไปถ่ายในไร่ไหม เนี่ยอันนี้ไม่คือชาเหรอ ธรรมดา
นี่แหละต้นชา อืม
ทำไมอยู่ในหนังมันถึงแบบเขียวขจีเลย
เนาะ
ก็เขาเพิ่งตัดแต่งใบมันไง
โอ้600กว่าไร่บ่ลูกนี่
อ๋อ
ทางนู้นเป็นอะไรร้านเหมือนกันบ่ทางนู้น
เหมือนกันทางนู้นก็ขึ้นเหมือนกัน
อ๋
ขึ้นไม่ได้เฉพาะเรา
อ
คนอื่นขึ้นได้หมด
ก็เหมือนกัน ไปนั่ง
ไป ไปมา ครับมันต้องรู้ใจรถเหมือนกัน เหยียบให้มิด เหมือนกัน
แม่เดินวันนี้ไปรอข้างล่างตรงนี้เด้อ
ทางนี้มันยังดูเป็นช้ามากเลย
ฮะแม่เดี๋ยวรอข้างล่างนั่นเด้อ
อุ้ยไม่ไปถ่ายตรงนั้นไหมข้างล่างจะถ่ายตรงนี้ก่อนไหม
ไปดิล่ะ ไปดิ
ไปหาข้างในไหม
ใช่กัน
ก็พากันไปเอารถไปรอข้างล่างไงพอดี เออที่จริงเนี่ยจอดตรงนั้นเดินขึ้นมาเนี่ยจะได้วิวเยอะกว่านี่
นะ
นี่ไง เขาก็จอดข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมากัน แต่เราขี่รถขึ้นมา
ไหนไป
ไล่ชาฉุยฟงนะคะ
ไปแล้วหลุดแล้วค่ะ ตาแบบคนไม่ได้หลับเลย
มากี่
มันไม่เหมือนเลยมันเขียวแบบเขียวไปเลยอะ
รอบก็มาไม่ถึงนะคะรอบนี้มาถึง
คิดว่าต้องบ้า มันต้องมันหาสีไม่เจอแล้วมันใส่สีไม่ให้
บรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆอ้อม อันนี้เป็นสวนอาหารที่พักกาแฟอาหาร นะคะ
คนมีความรัก เออเนี่ยยิ้มเหมือนตอนอย่างเงี้ยยิ้มอย่างเงี้ย
ถ้าดูสี เรียบร้อยเลย
ใครไม่เคยมาแนะนำให้มาเที่ยวนะคะสวยงามมากนะคะไร่ชา ไหนไม่มีชาไหมลูกนี่ไม่ยังไม่มีโอ้ <laughs> น้ำพุ
แล้วอันไหนคือใบอันม่วงมันคือใบชา
เออเขาก็เด็ดเอายอดอ่อนมันไปไง
ที่เขามาเก็บกันไป
คนมาเยอะนะคะวันนี้ช่วงตรงกับช่วงวันหยุดยาวนะคะ3
ไร่ชา
วันนะคะคนก็มาเที่ยวเยอะนะคะ ตอนนู้นเขากำลังทำนะคะนู้นขยายออกพื้นที่ออกไปอีกนะคะ
ป้าว่าน่าคืออะไรอ่ะ
ฮะ เหมือนกันหมดเลย
ไม่ป้ามันพาถึงไหน
ไปดูตรงนี้
ไปดูเดินไปดูสิล่ะ ข้างล่างนะคะเดินไป นี่เมื่อกี้เราจอดรถตรงนั้นพอดีเลยโฟนลานจอดรถนะ
คนเขาไปถ่ายตรงนั้นแล้วก็ถ่ายไปใต้หนึ่งคน
ไหน
นั่นไงยืนตรงไหน
อ๋อรอเขาใช่ไหม
คนจะไปถ่ายไหนลูก
โอเคค่ะ อันนี้มาถ่ายไร่ชาฉุยฟงให้ดูนะคะ